สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมบริเวณตลาดนัดแถวบ้านผมนะครับเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่ละร้านค้านะครับจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไปหมดแล้วนะถามมันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยใน1วันเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้หลายร้านค้าหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ตลาดนัดหลังฟาร์มจระเข้ดูนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะมาเช็คสิทธิ์คนละครึ่งของผมก่อนนะตอนนี้นะครับในแอปกระเป๋าตังค์นะที่ G wallet นะผมมีเงินอยู่205 บาทนะครับอันนี้ผมเติมไว้นะครับผมส่วนในสิทธิ์คนละครึ่งนะครับตอนนี้มีอยู่150 บาทนะเดี๋ยวผมจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งครับที่นี่ให้ดูนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในตลาดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านไหนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศด้านในนะครับผม อันนี้เป็นร้านหมูกระทะนะครับผมเขามีป้ายคนละครึ่งด้วยนะใช้สิทธิ์ได้นะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะดูร้านไหนมีป้ายคนละครึ่งครับผมก็จะหยุดไว้นะครับที่ร้านนั้นให้ดูนะครับ อย่างร้านนี้นะร้านขนมหวานนะครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ น่ากินมากเลยนะ ร้านปลาดุกก็ใช้ได้นะครับคนละครึ่ง ผมมีภารกิจมาซื้อโจ๊กให้มนุษย์เด็กครับผม นี่ครับร้านโจ๊ก ร้านนี้ก็ใช้ได้นะครับคนละครึ่งนะนี่ ข้าวราดแกงนะครับผมเป็นหาดสำเร็จนะครับเห็นป้ายสีฟ้าๆไหมใหญ่ๆสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะที่นี่เขาคือร้านแต่ละร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เข้าร่วมโครงการซะเยอะแล้วนะครับนี่ ร้านนี้ก็ใช้ได้นะครับแหม ซื้อหมูดีกว่าซื้อหมู ร้านนี้นะครับผม ร้านหมูนะครับจะซื้อ นี่ครับป้ายโครงการคนละครึ่งนะ ซื้อหมูดีกว่า เอาหมูบด20ครับ นี่นะครับผมใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านหมูไปแล้วนะนี่ ซื้อหมูบดมานะครับเมื่อกี้ผมก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับที่ร้านขายหมูสดไปแล้วนะครับ1ร้านนะนี่คือร้านที่1นะที่ผมใช้สิทธิ์แล้วนะครับเดี๋ยวมาใช้กันร้านต่อไปนะครับผมนะครับผมร้านนี้นะครับ ร้านซีฟู้ดนะ กุ้งนะครับปลาหมึกสดๆนะครับเข้าร่วมคนละครึ่งด้วยนะครับนี่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เยอะเลยนะ อันนี้เป็นร้านผลไม้นะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้นะ เดี๋ยวผมจะซื้ออะไรดีเอ่ย ผลไม้เยอะมากเลย เอาแอปเปิลดีกว่าเนาะ
ค่ะ อย่างนี้ก็ได้เลือกเอาเลยนะพี่
ก็ได้ ได้ครับผมตามใจไหมคะ <laughs> รวมกันได้ไหม โอเคเดี๋ยวใช้สิทธิ์คนละครึ่งครับผม
ค่ะ หวานหวาน
มาอันนี้ร้านที่2ครับที่ผมจะใช้สิทธิ์คนละครึ่ง โอเคครับกดยืนยันชำระเงินรหัส เรียบร้อยไหมครับ
เข้าแล้วค่ะศิรพงศ์นะคะ
เดี๋ยวผมตอนนี้นะครับผมก็ใช้สิทธิ์ที่ร้านที่2แล้วนะนี่เป็นร้านผลไม้นะครับผมอยู่ในตลาดนะนี่ผมใช้สิทธิ์ไปแล้วนะ2ร้านค้านะครับ เดี๋ยวจะหาอีกสักร้าน2ร้านนะที่ตลาดนัดหลังฟาร์มนะครับผมเขาจะเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลยนะจะเปิดช่วงเย็นนะครับผมไปจนถึงมืดๆเลย 3-4 ทุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวไปร้านขายของชำบ้างดีกว่านะนี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นไหมเห็นตรงนู้นไหม ร้านนี้แหละครับผม ร้านนี้เป็นร้านขายของชำนะที่ผมมารีวิวตอนแรกนะตอนนี้ก็อาจจะแสนเกือบจะแสนวิวแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อของอีกสักหน่อย ซื้อซอสดีกว่าครับพอดีซอสผมใกล้จะหมดแล้วนี่ ร้านอยู่ในตลาดนัดนะครับก็ที่เดียวกัน เดี๋ยวไปซื้อซอสหน่อย ของเขาเยอะมากนะครับร้านนี้บอกเลยทีเดียวเชียว นี่เดี๋ยวผมจะซื้อซอส มะเขือเทศ สัก1ขวดนะครับ แล้วผมก็จะเอาอีกสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นโคโลนแล้วกันนะครับผม ใช้บ่อยใช้บ่อยใช้ประจำนะครับ ซื้อไปเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวไปชำระเงินก่อนครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านที่3นะที่ผมจะใช้สิทธิ์เลยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะไป3ร้านแล้วนะตอนนี้เงินก็เหลืออีก60 บาทแล้ว <laughs> คงจะเก็บไว้ติดสักนิดนึงนะครับผมคงไม่ได้ใช้หมดนะตอนนี้ผมใช้สิทธิ์ไปแล้วนะ3ร้านค้าแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยืนยันนะครับว่าใน1วันสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้มากกว่า1ร้านค้านะครับสามารถใช้งานได้ทุกร้านค้าเลยนะใน1วันนะครับผมตอนนี้ผมก็เหลือเงินอยู่ในสิทธิ์คนละครึ่งนะ ในส่วนของภาครัฐนะครับผมเหลืออยู่60 บาทแล้วนะตอนนี้ ใช้ไปร้านที่3แล้วนะครับตอนนี้ ส่วนใน G wallet ผมนะตอนนี้เหลืออยู่115 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งไปนะครับทั้งหมด3ร้านค้าที่ตลาดนัดฟาร์มจระเข้นะครับผมตอนนี้นะครับที่ตลาดนัดนะครับก็มีเข้าร่วมโครงการที่หลายร้านค้าเลยนะก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ